สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเทพลีลานะครับ
อ๋อเวลาคนมาวัดเทพลีลาครับมาทำบุญนะครับเขาก็จะแวะมาตรงนี้ด้วยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับ ขอพรขอหวยนะครับเกตี้มาดูครับ
ใช่ครับ
แห่งแรกที่เราเจอคือ นี่นะครับมีไก่ข้างหน้าด้วยนะครับ
ไปค่ะ
คือไอ้ไข่นะครับ
ครับ ผมอนุญาต ขออนุญาตนะครับ
กุมารเทพไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ นี่คือไอ้ไข่ เล็กๆคือส้มฉุนนะครับ คนมาทำบุญก็จะแวะมาขอตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าจะมาตรงนี้ก็ มีรูปปั้นไก่นะครับมีของเล่น แล้วก็มีน้ำแดงนะครับ ศาลาไอ้ไข่นะครับ ต่อไปนะครับ เคสที่ต่อไปครับ
อ่า
ต่อไปก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ต่อไปจุดที่3นะครับนนท์ครับ
แม่ตะเคียนนะครับ
แม่ตะเคียนทองพรเทวีนะครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ไอ้ไข่ส้มฉุนท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับก็อยู่ตรงประตูทางออกนี้นะครับ ประตูด้านข้างของวัดเทพลีลานี้นะครับ ทีนี้ถ้าคนไหนอยากจุดประทัดนะครับ ก็มาจุดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเก็บเสียงนะครับจุดประทัด
ฝรั่งนะครับ
ดูชัดอีกรอบนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทอง ท้าวเวสสุวรรณ ไอ้ไข่ ส้มฉุนนะครับ สามแห่งนี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่อของวัดเทพลีลานะครับ อยู่ตรงประตูทางเข้านะครับด้านข้างนะครับ โอเคนะครับเกตตี้ครับบอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับวัดเทพลีลาครับ